ครบรอบ สิบ ปีของเรากับแฟนวันนี้เราพาแฟนมาฉลองกันที่ House of Emily นะทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น วันเปิดร้านลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่วันครบรอบพอดีเราก็เลยพาแฟนมาที่นี่นะ บรรยากาศที่ร้านคือแบบหรูหราแบบเหมือนเราไปกินอยู่ต่างประเทศเลย
ก็แนะแนะนำเลยนะคะ ขอเป็นเมนูซีซ่าสลัดค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าจะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ ถ้า main ที่แนะนำอีกตัวเนี่ยก็คือเส้นหมี่ปูค่ะ อันนี้ก็จะแบบถ้าเคยทานเส้นหมี่ไก่ฉีกมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทานเมนูนี้เพราะว่าอันนี้เป็น original ก่อนจะมาเป็นเส้นหมี่ไก่ฉีกค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
และนี่คือเมนูอาหารที่คุณเพชรแนะนำเราทั้งหมดนะ แต่ละเมนูน่ากินมาก เริ่มต้นด้วยที่ซีซ่าสลัดนะ เขาใช้เนื้อทอดอะทุกคนมาแทนเบคอนแล้วคืออร่อยมาก แล้วก็ขูดชีสคำแรกคือแบบกินแล้วมันอร่อยมากอะไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้อะเนื้อทอดทอดมาดีมากขนาดเราปวดฟันนะทุกคน ช่วงเวลาที่เราไปคุณเพชรกับคุณพัดอยู่ที่ร้านพอดีนะ เขาวุ่นวุ่นเราก็เลยแบบไม่กล้าขอถ่ายรูปเลยนะ แต่คือเขาน่ารักมาก เมนูต่อมาที่คุณเพชรแนะนำเลยคือเส้นหมี่ปูนะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น original ที่บ้านเขากินจริงๆนะ อยากให้เราได้ลองพอเราลองแล้วแบบโอ๊ยมันอร่อยมันกลมกล่อมมากอะแล้วเมนูที่แฟนเราอยากกินมากเลยก็คือเมนูนี้ Golden Hour คือมันแบบมันลงตัวรสชาติดีมากเลยยิ่งกินกับเส้นหมี่อะทุกคนมันเข้ากันมาก อยากให้ทุกคนได้ไปลองจริงๆ คือมันคุ้มค่าคุ้มราคาที่เรารอมากอยากดูว่าคุ้มค่าแค่ไหนดูจากการที่เรากินเกลี้ยงจานทุกคนมาถึงในส่วนของของหวานนะ แฟนเราสั่งช็อกโกแลตกาลาดส่วนเราเป็น signature ที่ต้องสั่งเลยเพราะดูคลิปของคุณแม่แอนมากล้วยบวชชี น้องตะเพียน สาม ตัวนะ ทางร้านบอกว่าที่มันมีปลาตะเพียน สาม ตัว เพราะว่ามันเป็นสื่อถึงลูกๆทั้ง สาม คนนะ นี่แล้วแฟนเรากินช็อกโกแลตกาลาดแฟนบอกว่ามันอร่อยมากเสร็จแล้วเราก็เอากระดิ่งเรียกพนักงานได้เลยนะคะ วันนี้โดนไปเบาๆทุกคนฉลอง anniversary กับเราด้วยนะ